เนื้อกุ้งเน้นๆ โอ้โห ใช้เวลาอบไม่เกิน 15 นาทีนะคะ อันนี้ 1 เท่านะคะ เทลงไป สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไข่ตุ๋นห่อหมกทะเลเดือด สูตรนี้ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ ตามสไตล์เจ๊ปานเลยต้องง่ายไว้ก่อน ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เตรียมส่วนประกอบของไข่ตุ๋นก่อนนะคะ เริ่มจากไข่ก่อนเลย เจ๊ปานใช้ไข่เบอร์ 0 ถ้าเพื่อนๆใช้ไข่เบอร์ 1-3 ใช้ 4 ฟองก็ได้ค่ะ เจ๊ปานใช้ 3 ฟอง ตอกไข่ใส่ลงไปในหม้อเลย ถ้าไม่มีหม้อแบบนี้ ใช้เป็นกระทะ ใช้เป็นหม้ออื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ วิธีง่ายๆในการตวงว่าจะต้องใช้น้ำหรือกะทิเท่าไหร่ เราจะเอาไข่เทลงไปในถ้วยอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาไอ้ตัวหนังยางนะคะ ครอบถ้วยให้อยู่ในเส้นที่พอดีกับน้ำไข่นะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้เส้นที่เรารู้ว่าน้ำไข่ประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะตวงกะทินะคะ ให้เป็น 2 เท่าของเส้นที่เราเนี่ยได้ตรงสีเขียว อันนี้ 1 เท่านะคะ เทลงไป และอีกเท่าตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ 2 เท่าของไข่นั่นเอง ทีนี้ก็จะได้น้ำไข่ตุ๋นที่มั่นใจได้ว่าพอดีเลยนะคะ แล้วปรุงรสด้วยเครื่องแกง น้ำปลา ความเค็มตามชอบเลยค่ะ น้ำมันหอย แล้วใช้ช้อนส้อมนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยเข้าเนื้อกัน ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกะทิ เราใช้นมสดได้เช่นกันนะคะ คนจนทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีแบบนี้เป็นใช้ได้ค่ะ แล้วเปิดแก๊สนะคะ ตั้งไฟเนี่ยประมาณไฟกลางไปจนถึงอ่อนนะคะ เพราะว่าไฟแรงเดี๋ยวเราจะได้ไข่ที่เนื้อไม่สวย เราอยากได้ไข่เนื้อเนียนสวยก็ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ แล้วนำมาตั้งไฟ หาฝาปิดนะคะ ระหว่างที่รอไข่ตุ๋นสุกนะคะ เราก็จะเตรียมเครื่องโรยก่อนเลย ก็มีใบมะกรูด แล้วก็พริกนะคะ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมให้ด้วยค่ะ แกะตรงแกนกลางออกนะคะ เวลาทานเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจอแกนแข็งๆแบบนี้ แล้วเอามาเรียงกันแบบนี้ค่ะ ถ้าจะใส่ห่อหมกใส่ทอดมันใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ จะได้ซอยได้ง่ายๆ เอามาเรียงให้อยู่ในทิศทางเดียวกัน แล้วค่อยๆซอยเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ พริกขี้หนูก็เช่นกันนะคะ เอามาซอยเฉียงๆแบบนี้ เดี๋ยวเอาไว้ประดับ ตอนนี้ไข่เริ่มเดือดแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่เครื่องลงไป จะใส่อะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้เลย เจ๊ปานเหลือหมูสับ เพื่อนๆจะใส่ปลาหมึก ใส่กุ้ง เนื้อไก่ ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีกุ้งหน่อยก็ใส่กุ้งนะคะ เรียงให้สวยงาม เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ รอให้สุกทั้งหมดก่อน ใช้เวลาอบไม่เกิน 15 นาทีนะคะ เราก็จะได้ไข่ตุ๋นห่อหมกทะเลเดือด น่าทานมากๆค่ะ เท่านี้ก็ดับไฟนะคะ เตรียมในส่วนของกะทิสำหรับราดหน้านะคะ เจ๊ปานก็จะใส่กะทิประมาณ 100 มิลลิลิตร แล้วก็แป้งข้าวโพด 1 ช้อนชา คนทั้งหมดให้ละลายเข้ากัน แล้วเปิดแก๊สไฟอ่อนมากๆเลยค่ะ กวนให้กะทิเขาเหนียวข้นก่อนนะคะ เหนียวข้นแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย เราก็โรยท็อปปิ้งนะคะ ใส่พริก พริกซอย แล้วก็ใบมะกรูด ซอยถิดเล็กๆแบบนี้นะคะ จะได้หอมๆ และก็ราดกะทินะคะ เพิ่มความฉ่ำความนัว ประดับด้วยผักชีค่ะ โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย เจ๊ปานจะตักให้ดู เนื้อกุ้งเน้นๆ โอ้โห เจ๊ปานขอชิมในส่วนของเนื้อไข่หน่อยนะคะ ไข่ตุ๋นเราเป็นยังไงบ้าง โอ้โห อยากทานมาก ร้อน อร่อยมาก หอมมันกะทิมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ความนุ่มเด้งของเนื้อไข่ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ